ส่งคุณแม่ด้วยค่ะ คุณเบลล่ามากับใครคะด้านข้าง หลบจอนิดนึงค่ะ ว้าว อันนี้งานเปิดตัวเลยใช่ไหมคะ
กรี๊ดทั้งฮอลล์ ปาล์มมี่แซวเบลล่า-ชวิณ กลางคอนเสิร์ตจนเขินแรง ซีนใหญ่เปิดตัวกลางคอน รักครั้งใหม่กระชุ่มกระชวยหัวใจสุดๆสำหรับนางเอกดังเบลล่าราณีกับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง วินชวิน เราจะเห็นภาพโมเมนต์ที่ทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกัน แม้ไม่มีภาพคู่ ก็มีภาพร่วมเฟรมกัน หรือภาพจากชาวเน็ตบังเอิญเห็น ทำทุกคนกรี๊ดสนั่นกับความน่ารัก ล่าสุดทั้งคู่ยกครอบครัวไปดูคอนเสิร์ตปาล์มมี่ มิสยูนิเวิร์สคอนเสิร์ต ของปาล์มมี่ อีฟ ปานเจริญที่ Impact Arena เมืองทองธานี วันที่ 7 กันยายน 67 ที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้พี่ปาล์มมี่ก็พูดแซวกลางเวที เบลล่ามาดูคอนเสิร์ตกับใครคะ นี่เป็นงานเปิดตัวเลยใช่ไหมคะ ทำเอาเจ้าตัวเขินหนักมาก ทางครอบครัวและแฟนคลับก็ถูกใจ กรี๊ดสนั่นฮอลล์เลยทีเดียว